หน้าก็แก่ริ้วรอยก็ลึกผิวหน้าก็หมองคล้ำยิ่งเห็นหน้าตัวเองในกระจกยิ่งขาดความมั่นใจคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่หรือเปล่าคะ สาเหตุหลักที่ทำให้ผู้หญิงเราหน้าแก่เลยนะคะก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าแบบไม่ถูกต้องค่ะมันก็เลยทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำและผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ล้างหน้าอีกถ้าเราล้างหน้าแบบไม่ถูกวิธีและใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำลายผิวแล้วก็ริ้วรอยร่องลึกก็จะเกิดและหน้าของเราก็จะหมองคล้ำและอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่ทำให้หน้าเด็กได้เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ในเคล็ดลับที่แก้ปัญหาหน้าแก่ริ้วรอยร่องลึกแล้วก็ผิวหน้าหมองคล้ำก็คือการ cleansing ทำความสะอาดผิวหน้าค่ะแต่จะทำความสะอาดผิวหน้านะคะให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นและริ้วรอยลดเลือนก็ต้องเริ่มต้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีในการ cleansing นะคะทันไว้ใจ cleansing ครีมที่เป็นเนื้อเบสเนื้อครีมนะคะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยในขณะการทำความสะอาดผิวหน้าและหัวใจสำคัญเลยค่ะในการล้างหน้านะคะเราจะต้องนวดคลึงเบาๆไม่ใช่แค่การล้างหน้านะคะแต่การล้างหน้าของเราเนี่ยค่ะเราจะมีการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าด้วยเพราะในช่วงระหว่างวันเนี่ยเราทำงานหนักมาแล้วเนาะกล้ามเนื้อบนใบหน้าเราไม่ว่าจะเป็นการใช้สายตาหรือการพูดนะคะ เราก็จะมีการเมื่อยบนใบหน้าแหละเลือดลมก็ไหลเวียนไม่ดีฉะนั้นเนี่ยค่ะการนวดแบบนี้นะคะก็จะช่วยได้ช่วยกระตุ้นเลือดลมการไหลเวียนบนใบหน้าและเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ Cleansing Cream แล้วของแบรนด์ธัญนีนะคะยิ่งทำให้ ผิวนุ่มและชุ่มชื้นเทคนิคในการนวดนะคะนวดวนคลึงเบาๆอย่านวดวนแรงมากเกินไปเพราะถ้านวดวนแรงมากเกินไปจะเป็นการรบกวนผิวหน้าเวลาที่นวดคลึงนะคะหมุนวนเบาๆท่านี้จะเป็นการที่ปั้นคางได้ด้วย ผู้หญิงเรานะคะ เราตื่นมาเราพูดตั้งแต่เช้า <laughs> จนจะนอนเราก็ยังพูดฉะนั้นกล้ามเนื้อบริเวณมัดตรงนี้ค่ะเวลานวดเราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ถ้ากล้ามเนื้อนะคะเกิดการหดเกร็งตัวก็จะทำให้เกิดริ้วรอยล่องลึกได้นะคะแต่กล้ามเนื้อเนี่ยถ้ามันแบบคลายตัวนะคะมันก็ทำให้ริ้วรอยลดเลือนได้แล้วก็กล้ามเนื้อบนใบหน้าเกิดการแข็งแรงได้ด้วยค่ะอันนี้นะคะเป็นเทคนิคขั้นตอนของการนวดหน้าสไตล์ธัญนีนะคะถ้าท่านไหนนะคะสนใจที่อยากจะเรียนนวดหน้ายกกระชับเป็นอาชีพนะคะก็สามารถทักได้หรือถ้าอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะลงเรียนในคอร์สออนไลน์ได้นะคะซึ่งในคอร์สการเรียนออนไลน์ของทันก็จะส่งตรงอุปกรณ์ไปให้คุณถึงที่บ้านเลยในการใช้ฝึกเรียนนวดหน้าเข้าเรียนได้ทั้งรอบเรียนแบบสดเจอตัวกันแล้วก็รอบเรียนแบบทางออนไลน์ได้เรียนทบทวนแบบตลอดชีวิตนะคะและถ้าคุณอยากเรียนสดมารอบนี้เรียนไม่ทันก็ติดต่อเรียนรอบหน้าได้นะคะเห็นไหมคะ ถ้าเราล้างหน้าแบบถูกวิธีนะคะ ผิวหน้าก็จะสว่างกระจ่างสดใส แล้วก็ริ้วรอยก็ลดเลือนได้ นอกจากริ้วรอยลดเลือนแล้ว หน้าก็สวย แล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะ จบปัญหาการที่หน้าหมองคล้ำริ้วรอยมาบุกก่อนวัย ด้วยการนวดหน้าสไตล์ธัญนีค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะ สนใจเรียนเป็นอาชีพก็ทักด่วนนะคะ หรือมาเจอกับท่านได้ที่ลาดพร้าว 71 นะคะ หน้าสวยหน้าเด็กคุณเองก็สร้างได้ด้วยมือของคุณค่ะ และเจอกันที่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามท่านไหนสนใจเรียนนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจไว้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดในเรื่องของการเรียนให้ค่ะ